เรือนายกต่อยเจอเรือนายกบิ๊กแจ๊ด
โอ้โห
ถูก
เอาแล้ว
เรือนายกต้อยอยู่ร่องน้ำ
เอาแล้ว
เรีย
แดง
เรียกว่าพระการจากแดนใต้ จะใส่กับไอ้เสือภาคกลาง นามว่าขุนศึกรามัน
ออก
มาแล้ว
เอาละเว้ยตาแจ้งแล้วเทพราชันดำราชันดำนายกต้อยเจอกับเรือลูกพี่เราในนามบิ๊กแจ๊ดบิ๊กแจ๊ดอะไรในนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีขุนศึกรามันขุนศึกรามันในคู่นี้ถึงจะเป็นบัดดี้กันถึงจะเป็นเพื่อนกันสีกันแต่มันซัดกันนัวเนียนัวเนียเอาเลยนายกต้อยจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อนอนนี้นายกบิ๊กแจ๊ดไล่บีขี่คอแล้วขี่คอแล้วดูที่ว่าขุนศึกรามันจะหนีพ้นหรือไม่พ้
เอาละโว้ยถ้าอย่างนี้บอกว่าฉีกความมันครับฉีกความงามกับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงบอกว่าเทพราชันดำอยู่ล่องน้ำแดงทำท่าบอกไปบอกไปเอาละเว้ยเหลือนายกเหลือนายกแจ้งบอกว่าสบายสบายครับรอแล้วขุนศึกขุนศึกรามันขุนศึกรามันเริ่มจะเคาะเริ่มหนีนี่นี่แล้ว
น
ดูสิว่าจะหนีพ้นหรือไม่พ้นเรือพี่เจอเรือน้องเรือพี่เจอเรือน้องเรือพี่เรือพี่เรือพี่กันในนามขุนศึกรามันเรือน้องก็คือเนี่ยราชันดำราชันดำราชันดำว่ายังไงราชันดำไล่เบียดมาไล่เบียดกันมาจากขุนศึกรามันขุนศึกรามันหนีเข้า เส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับขุนศึกรามันเป็นเรือชนะขุนศึกรามันเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
แสดงว่าลุดอัดตีอยู่ตีอัดลุดอยู่ครับ
ก็เรียกว่าคุณปอนี่จะเอาฟันเฉาะลูกขวัญผมไปแล้ว
ครับสำหรับเรือพายม้าเนาะที่ได้ที่สามนะครับที่มีคะแนนเป็นที่สามของแต่ละสายเราจะมาแข่งชิงอันดับที่เก้าถึงอันดับที่สิบสองในวันนี้เลยนะครับส่วนเรือที่มีสี่ลำมีคะแนนเป็นที่สี่นั้นไปได้ที่ สิบสามสุดท้ายเลยเนาะนะครับไปที่สิบสามเลยนะครับ ครับส่วนเรือสามสิบใบพายนั้น